กากหมูเจียวนะครับ เจียวยังไงให้กรอบนานนะครับผม วันนี้พี่บิ๊กจะมาแจกสูตรวิธีเจียวกากหมูเจียวนะครับ เป็นสูตรที่พี่บิ๊กทำขายในร้านก๋วยเตี๋ยวเรือเลยนะครับ ให้เตรียมมันหมูนะครับ1กิโลครึ่งย้ำว่าเป็นมันหมูนะครับไม่ใช่หนังหมูนะครับผมนำมาล้างด้วยน้ำเปล่าแล้วก็เกลือนะครับ ไม่ต้องหั่นชิ้นเล็กหรือว่าชิ้นบางจนเกินไปนะครับ เมื่อเราเจียวไปน้ำมันจะออกมาจากมันหมูครับผม จะทำให้เป็นชิ้นเล็กๆได้นะครับ หั่นเป็นชิ้นประมาณ1เซนนิดๆก็ได้นะครับ หรือขึ้นอยู่กับเพื่อนๆเลยนะครับว่าจะหั่นในรูปแบบไหนนะครับผม สูตรที่พี่ทำขายนะครับ พี่จะปรุงแค่เกลือแกงนะครับผม ใช้เกลือแกงประมาณครึ่งช้อนโต๊ะหรือว่า3ส่วน4ช้อนโต๊ะนะครับ ไม่ต้องใส่ถึงช้อนโต๊ะนะครับ เดี๋ยวจะทำให้กากหมูเจียวของเราเค็มนะครับผม ต่อมาก็นำมันหมูของเรามาเจียวได้เลยครับ ใส่น้ำมันลงไปก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้มันหมูติดกระทะครับ หลังจากนั้นก็ใส่มันหมูของเราลงไปเลยครับผม ขั้นตอนนี้นะครับให้ใช้ไฟแรงเลยนะครับ เพื่อที่จะรีดน้ำมันหมูออกมาได้เร็วที่สุดนะครับผม เจียวไปเรื่อยนะครับ ให้ได้น้ำมันประมาณนี้ หลังจากนั้นก็หรี่กลับมาใช้ไฟอ่อนนะครับ ถ้าเราใช้ไฟแรงเหมือนเดิม จะทำให้กากหมูเจียวไหม้ก่อนได้นะครับผม เจียวไปเรื่อยนะครับ ให้ได้กากหมูเจียวประมาณนี้นะครับผม สามารถตักออกมาพักให้สะเด็ดน้ำมัน แล้วก็ชิมดูได้สักชิ้น 2 ชิ้นได้เลยนะครับ ว่ากากหมูของเรากรอบหรือยังนะครับ หลังจากนั้นก็ตักขึ้นมาได้เลยครับ พักให้สะเด็ดน้ำมันก่อนนะครับ เรามาฟังเสียงความกรอบได้เลยครับ ถ้าเกิดว่าชื่นชอบคลิปแบบนี้ พี่บิ๊กก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆไปด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม